แต่เดี๋ยวนี้เราสามารถซื้ออาคารพาณิชย์และเป็นเจ้าของโฉนดที่ รู้จักเจ้า เพราะว่าคุ้นหูเกี่ยวกับการเช่าตึกมานานมากแล้ว แต่เดี๋ยวนี้เราสามารถซื้ออาคารพาณิชย์และเป็นเจ้าของโฉนดที่ดิน สามารถมีกรรมสิทธิ์ได้เต็มตัว เราสามารถมีสิทธิ์ทั้งหมดหรือจะเก็บไว้ขายเป็นมือสอง ราคาที่ดินสูงขึ้นทุกปี หรือเราจะเก็บไว้เพื่อเป็นมรดกของลูกหลานก็ยังได้เลย ถ้าเราได้อาคารพาณิชย์นี่เป็นมรดก อีกอย่างหนึ่งเราบ่ได้เสียค่าเช่า เราสามารถเริ่มธุรกิจได้เลย แล้วก็เปิดธุรกิจได้เลย เราสามารถสร้างสรรค์ธุรกิจของเราได้อย่างเต็มตัว และแหมอย่างโครงสร้างของอาคารแข็งแรงและทนทาน ฟังก์ชันครบแน่นอน ที่นี่ทำเลดี ฟังก์ชันครบ การเดินทางสะดวก เราสามารถสร้างสรรค์ธุรกิจของเราได้ในพื้นที่ของเราได้แบบเต็มที่ มันจะดีมากๆเลยค่ะ
Star Avenue ไลฟ์สไตล์มอลล์ ที่สุดของแลนด์มาร์คเชียงใหม่ อาคารพาณิชย์สไตล์โมเดิร์น เครือข่ายย่านเศรษฐกิจแห่งอนาคต